เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้นะ เชื่อไหมว่าผมอะ เอามีดอะ ไปฟันในแรงเว้ย คือแบบ โคตรบ้า แต่ว่าแรงผมขึ้นมา อันไหนวะ ประมาณเท่าไหร่วะ ไหนวะ นี่เหรอ เนี่ยทุกคนแรงผม เนี่ยมันขึ้นมา แรงนี้อ่ะ นี่มันขึ้นมาแรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าแรงอะไรอ่ะ แต่ผมเอามีดไปฟันไปตาหนึ่งอ่ะ คือผมแบบลองนะ ผมมีดไล่ฟันเลยนะ ทั้งเกมเอามีดไล่ฟันอ่ะ มันมี ประวัติเหรอ นี่ครับอันดับ82คิวครับ25ผมเอามีดไล่ฟันอ่ะ25ตัว เหี้ยแล้วผมก็ขึ้นแบบอยากลองเล่นอ่ะ ตานี้ ผมจะลอง ผมไม่ลอง ผมจะเอามีดไล่ฟัน ถ้าสถานการณ์มันพลิกนะครับ หรือว่าทีมเราแบบว่าห่างเกินผมก็จะใช้ปืนนะ แต่ก็จะ ลองเอามีดดู หลังจากที่ เอามีดไล่ฟันมาเราเจอแรง อะไรไม่รู้ มันมากกันนะเมื่อกี้ <laughs>
ไม่มีใคร
เฮ้ยเสียงใครอะ เสียงเฮ้ยมีเพื่อนในเกมนะครับ เรามีเพื่อนในเกม จริงๆว่าจะทำคอนเทนต์สไนนะครับ แต่ผมว่านี่ เอามีดไล่ฟันเลย ผมเอามีดไล่ฟันเลย ไปกันครับ หุย โดน1คิว สองตัวมาแล้ว เอามีดไล่ฟันกูโคตรบ้าเลย อยู่ไหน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 หมดอยู่ไหนหมด ได้ยินเสียงครับข้างหลังครับ ขอโอ้โหไม่ทันครับ กูขอบ้างดิเพื่อน โหกระเป็นกระพริบแดงๆอยู่เลย ถ้าจะหนีเหรอผมไล่ตามตัวนี้เลย โดน เลย จะหนีเหรอ ยิงเพื่อนเหรอยิงเพื่อนกูโอ้โหไม่ทันครับ โดนได้หนึ่ง ได้ไหม บุกยันฐานครับ เราไม่น่าจะรอดโอ้โห ผมไม่รอดบุกยันฐาน เพื่อนก็โหดเกิน
Predator missile inbound.
19-6 snipe เหรอ snipe เหรอ snipe เหรอเอาอ้อมหลังเหรอ ฮะ อ้อมหลังเหรอ
Hunter killer drone deployed.
อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่โดนไม่โดน โดนป่ะไม่โดน โอ้โหตายอีกแล้ว เพื่อนก็โหดเกินออกไปเล่นนอกฐานเขาบ้างเถอะ โอ้โห ผมต้องน่าจะใช้สไนครับ นี่โดนไปเม็ดนึง โดนเม็ดนึงแล้วล้วงเลย ล้วงเลยโดนเม็ดนึงแล้วล้วงเลย ล้วงเลย โดนยิงโดนยิงโดน
We've taken the lead.
ผมโดนผมโดนผมโดน ไม่โดนไหม โดนโดนดิ โดนดิโดนดิ
UAV online.
หลบก่อน หลบก่อน อ้าวได้อีกคิวนึง
UAV recon standing by.
snipe เห รอ snipe เหรอ
Repeat, UAV recon standing by.
สวย ผมน่าจะไม่รอด
Friendly hunter-killer drone deployed.
50ตัวเองเหรอ เซตนี้50ตัวเองเหรอเพื่อนเอาสุดเลยนะ ขอตัวนี้ขอ
Friendly Predator missile inbound.
ได้ไหมอยู่ไหนวะ บุกเลยแล้วกัน บุกเลยแล้วกันโอ้โหไม่ทันครับ โอ้โหไม่ทันครับ50ตัว เราไม่ได้ MVP ครับ เราไม่ได้ MVP ปะอี โอ้ยเราได้อันดับ3ครับก็ยังดี เอามีดไล่ฟันโคตรบ้า เลเวล17อยากได้มีดใหม่อยากได้มีดใหม่ อยากได้มีดใหม่อ่ะ ข้ามครับ โอ้โห กี่คิวกันเมื่อกี้กี่คิวเนี่ย ไปครับตาที่2แรงไม่ขึ้นเลยเว้ย นี่เซตของผม snipe ได้ skin นี้มาผมซื้อผมไปแลกมา skin นี้ สวยดีสวยดี ตาที่สองมา ดูมีดไล่ฟันเหมือนเดิมดูว่า แบบมันจะเป็นด่านอะไรนะครับ ตอนนั้นเล่นด่านอะไรผมจำไม่ได้ละผมมีดไล่ฟันยับเลยนะ ไม่ด่านนี้ก็ไม่คุ้นเลยวะ เริ่มยัง มา นี่ sniper เด่นสุด sniper เด่นสุดแล้วเราเลือกแค่มีดครับ ไปเลยเลือกแค่มีด บุกเลยบุกเดียวเลยอ่ะ บุกเลยอ่ะ ดู step ดู step เฮ้ยโดน เฮ้ยงงงง งงงงงงดิ งงดิ งงดิ ฮึบ เอาคิวนี้ ขอแล้วกัน หลอย ไปครับ มีใครตามมาไหมมีใครตามมาไหม อู้ตาย พอแรงเยอะมันแบบมันเริ่มเจอคนนะครับ โดนไม่ยิงเหรอ นายไม่ยิงเหรอ เอ้างง โอ้โหโดนลุม 2-3 ตัว 7-8 ครับ อุ้ย แรงมันเริ่มสูงอ่ะมันก็เลยแบบ เฮ้ยอยู่ไหน โอ้โหตายอีกแล้ว ผมว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ผมว่าเราต้องเปลี่ยนเกมแล้วล่ะ
We lost the lead.
เอาตัวไอ้นี่ได้ เราต้องเปลี่ยนแผนแล้วสไนแล้วครับ
The enemy is jamming our radar.
ไม่ได้แล้ว เป็นภาระของเพื่อนมา
Be advised, hostile Predator missile inbound.
นานแล้วครับ
Hostile sentry gun in your AO.
เฮ้ยตาย ไอ้เหี้ยผมตาย กูเล่นร้อยนัด พัง
Gun has been destroyed.
หมดร้อยนัดเลยครับ หมดร้อยนัดเลย หมดร้อยนัดเลย เราต้องพลิกแผนครับ หวดร้อยนัดเลยครับเราต้องพลิกแผนครับ
Targets in sight.
หวดร้อยนัดครับ
We lost the lead.
โดนยิงครับโดนยิง
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
หวดร้อยนัดครับหวดร้อยนัดเลย
Standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online.
อุ้ย ลูกซอง ต้องหาปืนเล่นครับ ความจริงอะผมเล่นไม่ถนัดเลยเพราะว่าหูฟังมันเกะกะ โอ้ยเพื่อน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  เล่นไม่ถนัดจริงนะเนี่ยเพราะหูฟังมัน เราเริ่มตามมาแล้วเริ่มตามมาแล้ว ไม้เผาดิ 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 ไม้เผาดิ
UAV recon ready for deployment. We lost the lead.
40-26ครับ ท่าไม่ค่อยดีแล้ว
UAV online.
ท่าไม่ค่อยดีครับ แรกๆก็ได้อยู่ หลังๆเริ่มตึงแล้วนะ
Get up, team. Be advised, hostile sentry gun spotted. Enemy sentry gun has been destroyed.
ไปครับไปครับ เฮ้ยจะแพ้แล้วตอนนี้จะแพ้แล้ว เอ้ยจะแพ้แล้ว
Hostile hunter-killer drone inbound.
จะแพ้ครับจะแพ้
Reloading.
ลูกซองว่ะ เฮ้ยหัวแตก
Predator missile awaiting orders.
เปลี่ยนปืนไปเรื่อยครับ โอ้โหแพ้ครับ เป็นครั้งแรกที่ผมแพ้ ที่หาย ลูกซองโอ้โหผมโดน2ตัวผมจำได้แม่นเลย ขอแก้มืออีกตาหนึ่งอะ ตอนนี้จะเอาจริงละ ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วครับ เราดันแรงกันทั้งที
Defeated. Won't let this happen again.
ต้องเปลี่ยนแผนนะครับ เราต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับ ต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแผน อ๋อกดตรงนี้ครับเพื่อเปลี่ยน โหลดเอาครับ
Frontline.
วิแสงอะไรวะ เราต้อง เอาจริงเอาจังแล้วครับ
Target down.
โดนยิงผมโดนยิง
Target
โอ้โหลุม3ตัวว่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เน้นเรื่อยๆเน้นเรื่อยๆ
Down.
We've taken the lead.
โดน ตัวนู้นตัวนู้น
Reloading.
โดนยิงโดนยิงโดนยิง เติมด้วยก่อนเติมด้วยก่อน เอาจริงแล้วครับ เก็บ2เก็บ3เก็บ3โอ้ไม่ได้สักตัวเลยวะ
Enemy in sight. Target down.
นี่บอกไม่โดน
Reloading. Cover me. Tango down.
โดน นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ มีแค่แรงต่ำนะนิ่งไว้
Changing mag.
กระสุนหมด แล้วผมจะตาย
Enemy down.
ไม่ตายครับยังรอดมาได้ เฮ้ย ระเบิดลงเหรอ
Frag out. Watch out, grenade!
ต้ม
Hunter killer drone deployed.
กดไม่ติดอ่ะ
Friendly Predator missile inbound. We've taken the lead.
มันออมครับมันออมครับ ไปเล่นตัวนี้เลยผมไปเล่นตัวนี้เลย โดนเก็บไปแล้ว
Target down.
ขอคือว่ะ
Ready for deployment.
ขอคือว่ะ
UAV online.
35ครับ34ต้องถึงตาเอาจริงอ่ะ ขอเผาเลยแล้วกัน เผาเลยแล้วกัน เผาเลยแล้วกัน
Predator missile on
เผาเลยแล้วกัน
We've taken the lead.
ขอเผาเลยขอเผาเลย
UAV recon.
เอาผมวิ่งตามหลังอันนี้ไม่รู้เรื่อง
Targets in sight. Changing mag. Cover me.
ผมก็โดนวิ่งตามหลังว่ะ
UAV online. Counter UAV up. Blind. Predator missile inbound.
โดนดิโดนดิ โดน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 โอ้โหสองตัวลุมผม
Friendly Predator missile inbound.
Enemy contact.
หายเรียบร้อย ชนะครับ ตัวสุดท้าย ปืนไม่ถนัดจริงๆสวย
Cover me, reloading.
สวยสวย หลังจากที่3ตา เอามีดไปลองมันไม่ work ว่ะ อันดับ3อีกแล้ว ยังได้อันดับ1อยู่
Mission accomplished. Good work.
ตา2เราแพ้ยับนะครับเพราะว่าผมแจก เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะกลับมาเล่นโหมดBR นะครับ Battle Royale นะครับ BR น่าจะอันนี้ มันจะอันดับให้เลยไหมวะ ใช่ไหมครับมันจะอันดับให้เลยไหม โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ครับไว้เจอกัน วันพรุ่งนี้